สุดยอดเหรียญหล่อขลัง เหรียญดังระดับแถวหน้าของวงการ ที่มีมูลค่าการสะสมนับ10 ล้านบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงบางขุนเทียน เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงบางขุนเทียน สร้างในปีพ.ศ. 2478 เป็นที่ระลึกในโอกาสที่หลวงพ่อมีอายุครบ 75 ปี โดยคณะศิษย์ได้จัดงานทำบุญฉลองอายุ และขออนุญาตจัดสร้างเหรียญหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อไปขึ้นมา มีอยู่ด้วยกัน 3 พิมพ์หลักดังนี้ 1. พิมพ์จอบใหญ่ 2. พิมพ์รูปไข่ และ 3. พิมพ์เสมา ซึ่งพิมพ์เสมามีจำนวนการสร้างน้อยมาก และยังมีพิมพ์ล้างป่าช้าอีกหนึ่งพิมพ์ ซึ่งเข้าใจว่าจะสร้างหลังจากปีพ.ศ. 2478 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปมีระดับราคาเช่าบูชาสูงมาก เหรียญเป็นที่นิยมสูงก็เพราะมีเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ที่เล่าขานและประสบด้วยตนเองของผู้พกพาบูชาเหรียญของท่าน พุทธคุณเด่นชัดทางด้านคงกระพันมหาอุดป้องกันอาวุธ หลวงพ่อไปปลุกเสกได้ขลังจริง ท่านสร้างแจกโดยไม่หวังปัจจัยใดๆ อีกทั้งทางแคล้วคลาดเมตตาโชคลาภก็ดีเยี่ยมเช่นกัน กล่าวกันว่าเขตบางขุนเทียนในยุคนั้นมีพระอาจารย์ดังสองท่านคือ หลวงพ่อไปวัดกำแพง และหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สำหรับคนละแวกวัดกำแพง หากมีคนนำเหรียญหล่อหลวงพ่อไปไปขอแลกพระเครื่องทั้งหมดที่มีก็จะยอมแลกโดยทันทีโดยไม่มีข้อต่อรอง หลวงพ่อไปเป็นชาวบางบอนใต้บางขุนเทียน เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2403 ท่านมีนามสกุลว่าทองเหลือ ในวัยเด็กได้เล่าเรียนอยู่กับพระอาจารย์ทัตวัดสิงห์ ด้วยความที่เป็นคนใจคอกล้าหาญแบบนักเลง จึงคบหากว้างขวางมีเพื่อนฝูงมากมาย เมื่อท่านมีอายุได้ 23 ปี บิดามารดาของท่านเกรงว่าจะหลงสู่ทางไม่ดี จึงขอให้บวชที่วัดกำแพง โดยมีพระอาจารย์ทัตวัดสิงห์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อพ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับนามฉายาว่าฉันทะสโล หลังจากบวชแล้วหลวงพ่อไปเกิดศรัทธามานะแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ท่านตั้งใจบวชโดยไม่สึก และมุ่งมั่นศึกษาพระเวทอาคม จนสำเร็จแตกฉานทั้งทางบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ อาจารย์ที่ท่านฝากตัวเป็นศิษย์ได้แก่หลวงพ่อคง ซึ่งเป็นพระธุดงค์เก่งกล้าในวิชาอาคม เรียนวิชาคงกระพันจนสำเร็จ และยังเรียนวิชาล่องหนกำบังกาย ผูกหุ่นพยนต์กับหลวงพ่อหลุ่นหรือหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอด แห่งวัดบางปลามหาชัย เรียนวิชาเมตตามหานิยมจากหลวงพ่อพ่วงวัดกก หลวงพ่อไป รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดกำแพง ท่านดูแลทำนุบำรุงวัดจนรุ่งเรือง เป็นพระอุปัชฌาย์ที่มีชาวบ้านทั้งบางขุนเทียนและต่างถิ่น ให้ความเคารพนับถือ นำลูกหลานมาบวชกับท่านเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อไปถึงกาลมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2498 เหรียญหลวงพ่อไป พิมพ์จอบ พิมพ์รูปไข่ และพิมพ์เสมา ทั้งสามแบบหล่อด้วยเนื้อโลหะผสมแบบสำริด บางเหรียญเนื้อเข้มข้นสีน้ำตาลอมแดง ผิวน้ำตาลอมดำ แต่บางเหรียญเนื้อเจือจางเป็นสีเหลืองอมแดงเรื่อๆแบบทองฝาบาทก็มี เหรียญหล่อพิมพ์จอบ ด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อนั่งสมาธิบนฐานหนา เส้นลายผมเหนือหน้าผากเป็นเส้นลึก ชัด ทำให้ดูเหมือนสวมหมวกแก๊ป รอบองค์ท่านล้อมรอบด้วยเส้นซุ้มคู่ ด้านบนโค้งมน ด้านล่างตัดตรง ทำให้รูปทรงดูเหมือนจอบ ด้านหลังมีตัวหนังสือที่ระลึก 2478 หูเหรียญเป็นหูเชื่อมขวางลักษณะคล้ายเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน 2. เหรียญหล่อพิมพ์รูปไข่ ด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อนั่งสมาธิบนฐานหน้าไม่มีเส้นซุ้มคู่อย่างพิมพ์จอบ บนศีรษะดูเหมือนสวมหมวกแก๊ปเช่นเดียวกัน ด้านหลังมีตัวหนังสือที่ระลึก 2478 หูเหรียญเป็นหูหล่อในตัวแล้วเจาะรู 3. เหรียญหล่อพิมพ์เสมา ด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อนั่งสมาธิบนฐานเรียบ สองข้างมีซุ้มกนก ด้านบนหูหล่อในตัว ด้านหลังมีทั้งแบบเรียบและหลังตัวหนังสือ ส่วนใหญ่พิมพ์นี้รูปหลวงพ่อมักจะหล่อไม่ค่อยติดรายละเอียดเท่าที่ควร จำนวนสร้างรวมทั้งหมดเพียงไม่กี่ร้อยเหรียญ และอีกหนึ่งพิมพ์คือ พิมพ์ล้างป่าช้า ด้านหน้าจะเป็นรูปพระพุทธ ปางมารวิชัย มีซุ้มกนก ด้านหลัง จะเป็นอักขระเลขยันต์ ซึ่งสันนิษฐานว่าเหรียญนี้น่าจะจัดสร้างหลังจากที่มีการสร้าง รุ่นแรกไปแล้ว แต่ก็ทันหลวงพ่อปลุกเสกเช่นเดียวกัน พุทธคุณ เด่นมากทางคงกระพันมหาอุดหยุดอาวุธและลูกปืน ให้การคุ้มครองป้องกันได้อย่างดีเยี่ยม เสมือนมีเกราะแก้วกำแพงเหล็กกำบังภัย และยังให้ความร่มเย็นเป็นสุขฐานะมั่นคงชื่อเสียงเลื่องลืออีกด้วย จนได้รับฉายานามว่าเสื้อเกราะฝั่งธน ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง หากเพื่อนๆชอบคลิป ในแนวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางช่องของเรา Top 10 Thailand จะนำมาเสนอในคลิปต่อไป หากท่านใด ต้องการทราบใน วัตถุมงคล ของหลวงพ่อองค์ใด พระเกจิรูปใด กรุณาเขียนคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนะครับ ทางเราจะรีบ หาข้อมูลและนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ชมกันในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ Top 10 Thailand ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ